น้องๆ ต่อไปนี้จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ให้น้องๆเลือกเมนูที่ต้องการที่จะเรียนรู้ได้เลย ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มาจากภาษาละตินว่า compute ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ น้องๆลองดูนะครับ ถ้าเข้าใจแล้ว น้องๆก็คลิกต่อไปเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ น้องๆลองคลิกต่อไปเลย ดังนั้นคอมพิวเตอร์จึงเป็นเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการทำงาน หรืออำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์นะครับ ถ้าน้องๆเข้าใจแล้ว ให้คลิกกลับเมนูเพื่อเลือกเรื่องต่อไปเลยนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ลักษณะการทำงานของคอมพิวเตอร์ จะต้องมีหน่วยรับเข้า หรือการนำข้อมูลเข้าไปในเครื่อง จากนั้นข้อมูลจะถูกประมวลผล และข้อมูลจะถูกส่งไปแสดงข้อมูล น้องๆคลิกต่อไปเลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับน้องๆ อันดับแรกคือการรับข้อมูลเข้าที่เราเรียกว่า Input ต่อมาก็ทำการประมวลผลข้อมูล หรือเรียกว่า Process จากนั้นก็แสดงผลข้อมูล หรือเราเรียกว่า Output นะครับน้องๆ คลิกต่อไปเลยนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์ เราจะเริ่มต้นด้วยการนำข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยผ่านทางอุปกรณ์ชนิดต่างๆ คือ แป้นพิมพ์ เมาส์ ก้านควบคุม เป็นต้นนะครับ คลิกต่อไปเลย นี่เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้านะครับ เรียกว่าแป้นพิมพ์ คลิกต่อไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเมาส์นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำข้อมูลเข้าเครื่องเหมือนกัน นี่ก็เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าก้านควบคุมหรือจอยสติ๊ก ให้น้องๆคลิกต่อไปเลย การประมวลผลข้อมูล เมื่อนำข้อมูลเข้ามาแล้ว จากนั้นข้อมูลเหล่านั้นจะถูกประมวลผล โดยหน่วยประมวลผลกลาง ซึ่งเราเรียกย่อๆว่า CPU เช่น นำข้อมูลมาหาผลบวก นำข้อมูลมาหาค่ามากที่สุด หรือน้อยที่สุดเป็นต้น เมื่อน้องๆเข้าใจแล้ว คลิกต่อไปเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างอุปกรณ์ในหน่วยประมวลผลข้อมูลนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การแสดงผลลัพธ์ เป็นการนำผลลัพธ์จากการประมวลผล มาแสดงให้ทราบทางอุปกรณ์ที่กำหนดไว้ เช่น จอภาพ หรือเครื่องพิมพ์ก็ได้นะครับ ให้น้องๆคลิกต่อไปเพื่อไปดูอุปกรณ์แสดงผลเลยนะครับ นี่ก็คือจอมอนิเตอร์ หรือจอภาพนะครับ ส่วนนี้ก็คือเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ ถ้าน้องๆเข้าใจแล้ว คลิกกับเมนูเพื่อเรียนเรื่องต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนี้เรามาดูลักษณะเด่นของคอมพิวเตอร์กันนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีจุดเด่น 4 ประการก็คือ 1. หน่วยเก็บ หมายถึงความสามารถในการเก็บข้อมูลจำนวนมาก และเป็นเวลานาน เป็นหัวใจของการทำงานแบบอัตโนมัติของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ 2. ความเร็ว หมายถึงคอมพิวเตอร์จะทำงานด้วยความเร็ว ความสามารถในการประมวลผลข้อมูล โดยจะใช้เวลาได้น้อยครับ 3. ความเป็นอัตโนมัติ หมายถึง คอมพิวเตอร์จะประมวลผลข้อมูลตามลำดับขั้นตอนได้อย่างถูกต้องและต่อเนื่องอย่างอัตโนมัติ โดยมนุษย์จะมีส่วนเกี่ยวข้องเฉพาะในขั้นตอนการกำหนดโปรแกรม คำสั่ง และข้อมูลเท่านั้นนะครับ 4. ความน่าเชื่อถือ หมายถึง คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ถูกต้อง น่าเชื่อถือ นับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ต่อไปนี้เรามาดูกันนะครับว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อย่างไรบ้าง คอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ การใช้ในการพิมพ์เอกสารต่างๆ เช่น พิมพ์จดหมาย รายงาน เอกสารต่างๆ ซึ่งเรียกว่างานประมวลผลครับ นอกจากนี้ คอมพิวเตอร์ยังมีประโยชน์ด้านต่างๆ อีกหลายด้านดังต่อไปนี้คือ 1. งานธุรกิจ เช่น บริษัท ร้านค้า ห้างสรรพสินค้า ตลอดจนโรงงานต่างๆ ใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดทำบัญชี งานประมวลผลคำ และการติดต่อกับหน่วยงานภายนอก งานอุตสาหกรรม เช่น โรงงานประกอบรถยนต์ หรืองานธนาคาร การถอนเงินผ่านตู้ฝากถอนอัตโนมัติ หรือที่เราเรียกว่าตู้ ATM นั่นเอง ข้อ 2 นะครับ งานวิทยาศาสตร์การแพทย์ และงานสาธารณสุข เช่น งานศึกษาโมเลกุลสารเคมี วิถีการโคจรของการส่งจรวดไปสู่อวกาศ หรืองานทะเบียน การเงิน สถิติ และเป็นอุปกรณ์สำหรับตรวจรักษาโรคได้นะครับ ซึ่งจะให้ผลที่แม่นยำกว่าการตรวจแบบเดิม และให้การรักษาได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ต่อไป 3 นะครับ งานคมนาคมและสื่อสาร เช่น จะใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมระบบการจราจร เช่น ไฟสัญญาณจราจร และการจราจรทางอากาศ หรือในการสื่อสาร ก็จะใช้ควบคุมวงโคจรของดาวเทียมเป็นต้นนะครับ มาดูประโยชน์ของข้อที่ 4 กันนะครับน้องๆ งานวิศวกรรม และสถาปัตยกรรม สถาปนิก และวิศวกร สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ หรือจำลองสภาวะการต่างๆ เช่น การรับแรงสั่นสะเทือนของอาคารเมื่อเกิดแผ่นดินไหว รวมทั้งการใช้ควบคุมและติดตามความก้าวหน้าของโครงการต่างๆ เช่น คนงาน เครื่องมือ ผลการทำงาน เป็นต้นนะครับ ส่วนงานด้านราชการนะครับ เป็นหน่วยงานที่มีการใช้คอมพิวเตอร์มากที่สุด โดยมีการใช้หลายรูปแบบ เช่น กระทรวงศึกษาธิการ มีการใช้ระบบประชุมทางไกลผ่านคอมพิวเตอร์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้จัดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อเชื่อมโยงไปยังสถาบันต่างๆ กรมสรรพากร ใช้จัดในการจัดเก็บภาษี บันทึกการเสียภาษีเป็นต้นนะครับ ส่วนด้านการศึกษานะครับ ได้แก่การใช้คอมพิวเตอร์ทางด้านการเรียนการสอน ซึ่งมีการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยการสอนในลักษณะบทเรียน CAI หรืองานด้านทะเบียน ซึ่งทำให้สะดวกต่อการค้นหาข้อมูลนักเรียน การเก็บข้อมูล ยืม และการส่งคืนหนังสือห้องสมุดนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ถ้าน้องๆเข้าใจแล้ว ให้คลิกกับเมนูแล้วไปทำแบบทดสอบเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าน้องๆจะทำได้หรือเปล่า